สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมใน AO Channel ตอนคัดกวางของ AO Channel ของเรานะครับ วันนี้กวางเพาะของ AO Channel ของเราคือจะคัดไซส์วัดไซส์นะครับ แล้วก็จะเอาเพื่อลูกค้าเนาะ เอาลูกค้าเปิ้ลจะเอาไซส์26ขึ้นนะครับ ไซส์26ขึ้นเราก็จะมาวัดไซส์ ตอนนี้อยู่ที่26ปลายนะครับ 26.2 26.8 ก่อนถือว่าใหญ่นะครับ ยามคัดไปเรื่อยๆลูกค้าไปเอาส่งนี่นะครับ ใส่ไว้ที่เก่า เราจะใช้แบบความเร็วนะครับ ความเร็ว หรือว่าความไว
น่ะ
26นี่ อันนี้หนึ่งตัว นี่ ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป
ลอง
ถ้าเอวต้องวัดนะครับ
อันนี้เป็นใส่ก็น้อง
สายชน
เดี๋ยว
พักตัวอยู่ โอเค เราต้องวัดครับเอคือ
เลย
เลยแน่นอนพ่อใหญ่กว่าตัวตะกี้นะครับ การวัดคร่าวๆนะครับมาได้วัดฟิตเปี้ยฟิตเปี้ยนะครับแต่วัดคร่าวๆแต่เราดูไซส์ไปถึงลูกค้าเปิ่นมาเดือดร้อนนะครับ มาเดือดร้อน26ไปต่อ เนอร์ครับ ได้2ตัวแล้ว เราจะเปลี่ยนเชลอ่ะ
นะ
26เขาไปไว้ตรงไหนดี
เดี๋ยวหาที่ไว้ก่อน
เอาวางตรงนี้ก่อนเนาะ โอเค เอาแถวนี้ลงมา
อันนี้คือกวางเพาะปีนี้เนาะ
กวางเพาะปีนี้นะครับ
อันนี้คืออยู่ในระยะอย่างก็
พักตัวครับอยู่ในระยะพักตัว
พักตัวอันนี้จะขึ้นมาพ้องแล้วกัน
มีขึ้นมาพองแล้วนะครับ26อันนี้ก็ ใช้26นะครับปล่อยมันมุดไป 26.2 บีบดินน้ำมันนะ
อันนี้คัดประมาณกี่ตัวครับ
70ตัวนะครับลูกค้าอยากได้ประมาณ70
70ตัว
ถึง 100ตัวคัดเผื่อๆไปเลยนะครับ ตัวที่3น่าจะถึงอยู่อ่ะ เนาะ ในถังเราที่ไม่ได้ขึ้นเรา อันนี้กำกึ่งนะครับ กำกึ่ง
อันนี้คือวัดไซส์ประมาณ60 60นี่ประมาณเลขอย่างเลข6น่ะจ้ะ อ๋อนี่เลยมีดิจิตอลบอก
แม่นอันนี้เป็นดิจิตอลนะครับ อันนี้26นะครับ26เป๊ะ
โอเค
โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ ใหญ่เพื่อไป26 27 28ก็แล้วแต่ตัว
26นี่ก็คือความหนาของตัวเนาะ
ความหนาของตัวระวัง
ถ้าความยาวก็แหมแบบหนึ่ง
ใช่ความยาวก็คือปลายเขายันก้นนะครับความยาว
ทีนี้26นี่คือเขาวัดทางข้างนะครับ
วัดข้างครับว่าปีกปลายปีกสุดปีกของมันเนาะ เขาก็จะวัดสุดปีก4ตัว
มาดูนะครับ26นี่ก็คือขนาด 2.60 เซนนะครับเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
2.60 เซนหรือว่า 260 มิล
200ป่ะ อันนี้มาถึง
เฮ้ยไม่ใช่จ้ะ 26 มิล
แน่นอน อันนี้น่า
อ๋ออันนี้แบบ
อันนี้สหน่อย
นี้น้อยกว่า
น้อยแต่เราจะวัดอยู่
อันนี้จะได้
มา25
25อันนี้ ก่อแหมเกตหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยว แยกไป
แม่นครับ
ประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้คือ
เอานี่มาดูคร่าวๆนะครับ
มาดู คร่าวๆการวัดทรงลูกค้าเนาะการวัดขนาด
วัดส่งลูกค้านะครับ ดูลักษณะตังบนตัวนะครับ ดูลักษณะตังบนตัวนะครับว่าขาวบน มัน สมส่วนกันก็ไม่ใช่ว่าเขาวัดแต่ตัวข้างเปิ้ลนะครับเขาวัดขาวบนตัวว่าสมส่วนกันหรือเปล่าที่จะได้ไซส์26แล้วมันต้อง6ปลายขึ้นนะครับถึงจะสมบูรณ์นะไม่ใช่26 58 59หรือว่ามันสั้นนะครับเขาก็บอกให้เปิ้ลนะครับเขาต้องดูทรงตัวนะครับ ตามนี้แค่นี้แหละ บ่มียัง แต่ละตัว งามงาม มันมาแอร์แต่มันหลอด
ดูนี่
มันดิ้นนะครับตอนวัด โอ้ย24 อ๋อ 24.0กับไซส์เนี่ย
ว่า
ก็ว่ามันน่าจะใจ
อ๋อตัวมันบางก่อน ได้เหรอ
24แต่ว่ะ
ถ้า2 4แท้ก็ แยกไว้นะครับ
24แต่อันนี้ก็เป็นงามเกตนะครับงามสองเลขสวย
บนห้องอย่างเลขสวย
เลขงามเลขมีทรง
เลขมีทรง
น้อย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 กลางน้อยของน้อยมีทรง24นี่มีหนีบอยู่นะครับในกิจกรรมก็มีอยู่นะครับก็ลงกิจกรรมกันเนาะ2 4เรามาไล่วัดไปเลย เขาจะได้รู้ในตัวแต่ว่าแหมหน่อยจะจกกวางตัวนี้ออกมาดูบ่ต้องดูอย่างนั้นนะครับ ขอโทษ
มาดูข้างก่อนนะครับอาละอาก่อน
นะครับแต่ตอนนี้มันมาแอตัว
มันอยู่ในช่วงพักตัวเนาะ
อะไรเนี่ยถ้ากดแอกับแอนะครับ
โอ้สวยดูเขานะ
โอ้นี่เจ็บข้างในตัวนี้
อันนี้เลยแล้วกัน
ตอนนี้ใกล้ละอันนี้น่าจะเลยอ่ะ
โอเคประมาณนี้ก่อนเนาะ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำการวัดคัดหมดนี้นะครับเนาะ ประมาณ 60-70 ตัวนะครับ เพื่อคัดแยกเนาะ
27อ่ะ
27
ตัวนี้27ปลายวะครับ วัดคร่าวๆนะครับคร่าวๆแต่บ่มีการน้อยเหลือ26แน่นอนถ้าเขาว่าตามให้ลูกค้าปะเนาะ
แล้วแต่เปิ้นค่ายได้เนาะไซส์ไหนเนาะ
แม่นครับมีหลายไซส์นะครับ
โอเคประมาณนี้เนอะ
ขอคาดว่าครับ70ตัว ใช้เวลา